ดูหลานป้อนขนมใหญ่เลย อ่ะให้น้ำน้ำให้ย่าเร็วน้ำให้ย่าเร็ว น้ำให้ย่ากินเร็ว โอ้โห ย่าดูดน้ำหน่อย โอ้โห หลานก็จะติดแล้วอ่ะไม่เข้าปากย่าเลย หลานป้อนน้ำใหญ่เลยโอ้โหน่ารักจังเลย โอ้ย ดูสิ โอ้ติดเลย อิ่มแล้วเหรอย่าอิ่มแล้วเหรอครับ อ่านั่นนั่นนั่น ใครว่า เออเอาขนมหมดแล้วเหรอไม่ให้ย่าแล้วเหรอ โบเบหรือยัง โบเบหรือยังครับ โอ้ อร่อยไหมย่ากินน้ำก่อน โอเคพอกินเยอะเดี๋ยวฉี่เยอะไอ้ bye bye กัน bye bye กันออสการ์ bye bye กัน bye เร็ว สวัสดีครับกันเร็ว สวัสดีครับสวยๆเร็ว เร็วสิครับ ออสการ์ครับ ไหนสวัสดีครับกันเร็ว น่ะไม่สนแล้วไม่เก่งเลยใครไม่เก่งใครดื้อยกมือขึ้นเร็ว หืม ก็เปิดสิลูก พี่หมูวีมาแล้ว
แม่ ยังไม่ได้อื้อเลย
ทำไมอ่ะ
นานเลย เขาอาบน้ำ อือแตกอ่ะ
นะ ไปสองสามรอบ
มะนาวก็สองถุงสามสิบ